สลาเอ้ย ตื่นนะบ่ มาทำแม่โอ้พักคนหยาซอยแม่แน่
กราบสบายดีและสวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับลินลินอีกตามเคยเนาะ หรือว่าน้ำฝนนั่นเอง ที่มาพบมาพ้อกับลินมื้อนี้ก็แบบว่า อารมณ์ดีแล้ว <laughs> เรารู้สึกว่าตัวเองโอเคแล้วเนาะ ก็เลยแบบว่าย้านทุกคนเป็นห่วง อ่า เพราะว่าช่วงนี้ก็หายไปโดนเติบพอสมควรเลย หายแบบหาย <laughs> หายอีหลี หายเม็ดจ้อยเลยเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิ มีเรื่องมานำเสนอทุกคน มื้อนี้ก็คือเฮามี FC ท่านหนึ่งเนาะ มาจากฝั่งไทยมาเยี่ยมมายามเฮานั่นเอง แบบโอ้ดีใจแฮงตื่นเต้นหลาย แบบอยู่ดีๆเพิ่นก็ปุ๊บบุกมาหาถึงนาเลย แต่ว่าตอนนั้นคือลินบ่ได้อยู่นาพอดีเด้ ลินอยู่เฮือนแล้วก็ทีมงานเอ่อโอ้เสียงรถเนาะ <laughs> ทีมงานเอ้ยบุญเปียงเนาะ เพิ่นแบบว่า มา มาถ่ายคลิปสัมภาษณ์เฮาแล้วก็เฮาก็หิวข้าวแน่แล้วก็แบบไปกินกระเตียวกันหรือว่าเฟออยู่พุ่นอยู่ฝั่งไทยเอิ้นว่าอะไรก๋วยเตี๋ยวเหรอ เออนั่นแหละ เฮาไปกิน แล้วก็ได้ออกมาทางนามาคุยกับอ่าทางอ้ายเพิ่นเนาะ ที่อ้ายเพิ่นแบบว่ามาเยี่ยมมายามเฮานั่นเอง คือดีใจแฮงแบบ เป็นขั้นแรกหรือว่าคนแรกเลยที่แบบว่าว่าว่าสิมาเยี่ยมมายามลินแล้วก็ได้มาที่จริงเฮาก็คุยกันคร่าวๆก่อนแล้วล่ะ เพิ่นว่าสิมาอยู่เทื่อนึงตอนนั้นนะแต่แบบเพิ่นติดธุระสำคัญ เพิ่นก็เลยต้องตีกลับไปเพิ่น บ่ได้มาหาลินเนาะแต่มื้อนี้แบบเพิ่นมาหา <sighs> ก็แบบว่าดีใจดีใจหลายเนาะที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามในมื้อนี้เนาะเฮาก็มาทำความรู้จัก แล้วก็ ถามไถ่หยังกันเล็กน้อย แบบมาเบิ่งตัวจริงกันซั้นนะเอาเอาแท้ๆเนาะคือแบบ ตามที่อ้ายเพิ่นบอกเนาะเพิ่นว่า <laughs> มาเห็นตัวจริงแล้วแบบว่าตัวน้อยตัวน้อยเพิ่นว่าเบิ่งในกล้องอีหยังนี่แบบคล้ายๆเหมือนเป็นคนอวบจั่งซี้เนาะแต่พอมาเห็นลินก็ลินจะเป็นคนตัวน้อยๆเนาะลินน่ะสูงประมาณร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ร้อยห้าสิบกว่า แล้วก็น้ำหนักกับสี่สิบสองเป็นคนผอมๆอยู่แล้วเนี่ย เป็นคนผอมๆจ่อยๆจั่งซี้เนาะ เพิ่นว่ามาเห็นตัวจริงแล้วแบบว่า <laughs> แบบมันบ่คือบ่คือในรูปอยู่แล้ว อืมในรูปมันก็งามแหล้วเนาะใส่แบบว่านี่แหละ กล้องแต่งน้อยนึงบ่น้อยแหละเฮ็ดจนเจ้าของขาวตอนนี้ ทั้งที่เจ้าของแบบ บ่ได้งามเดะ นั่นแหละเนาะ เพิ่นก็ได้กลับเมื่อแล้วตะกี้เนาะ เราได้แยกทางแล้วก็แบบส่งเพิ่นแต่อยู่เตียงเลยเนาะ เมื่อกี้นี้เนาะ เพิ่นมากับสาวไล สาวไลพาเพิ่นมาเนาะ และเราก็ บ่ได้ถ่ายคลิปตอนนั้นไว้เพราะว่าอ้ายเพิ่นแบบว่าบ่สะดวกออกกล้องแน่ แล้วเราก็ต้องการแบบว่าสนทนากับทางอ้ายเพิ่นแน่เนาะ เราก็เลยแบบว่าบ่ได้ถ่ายคลิปตอนที่นั่งคุยกับเพิ่นไว้ อ้ายเพิ่นก็บ่สะดวกออกกล้องเนาะ เพิ่นมาแบบมาเยี่ยมมายาม มาคุยแบบทำความรู้จักกันซื่อๆบ่ได้อยากออกกล้องจั่งซี้ อืม แต่ก็สิมีทั้งคลิปอ่า สาวบุญเปียง สาวหลาน้อย สาวนก แล้วก็ สาวไลเพิ่นเนาะ ที่แบบว่าได้ถ่ายคลิปตอนที่แบบพวกเราสนทนาอิหยังกัน เพิ่นเล่าเรื่องอ่าชีวิต การเป็นอยู่ทางพุ่นสู่หลินฟังนะเนาะ หลินก็นั่งฟังเพิ่นเว้าหั้นแหละ แล้วก็ แบบคุยกันเล็กน้อยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอิหยังกัน แต่ว่าหลินน่ะบ่ได้ถ่ายไว้ตอนนั้นเนาะก็มัวแต่แบบว่านั่งคุยกับอ่าทั้งอ้ายเพิ่นแล้วก็ นั่งแบบ สิว่าแนวใดอะ คือสมมุติว่าเราสิเอากล้องมาถ่ายแล้วก็ทางอ้ายเพิ่นก็แบบว่าบ่สะดวกออกหน้ากล้องจั่งซี้เราก็ เลยบ่ได้ถ่ายไว้หั้นนะในการอ่าสนทนาของทางอ้ายเพิ่นและก็หลินเนาะ แต่ตอนนี้ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าหลินสนทนาอิหยังกับเพิ่นก็สามารถเข้าไปเบิ่งทางอ่าช่องทางสาวบุญเปียง หรือว่าสาวหลาน้อย สาวนก หรือว่าสาวไลก็ได้เนาะ แล้วสิมีหลายๆคำอยู่ดอกที่ว่าอ้ายเพิ่นอ่าเว้าเกี่ยวกับหลิน อืม แล้วก็อุ๊ยเอาจริงนะอ้ายเพิ่นแบบว่าเป็นผู้ใหญ่เนาะเพิ่นที่เพิ่นมาในมื้อนี้ก็คือมาทางอ่าฐานะผู้ใหญ่ ให้คำแนะนำจั่งซี้เนาะแล้วก็มาในฐานะ FC เนาะเพราะว่าเพิ่นก็ติดตามหลินอยู่แล้วเนาะให้คำแนะนำในการเฮ็ดช่อง YouTube ว่าเฮ็ดเกี่ยวกับหยังประเภทใดที่แบบว่าคนส่วนใหญ่มักเบิ่งหั้นนะอืม ก็ต้องกราบขอบพระคุณเนาะที่แบบว่ามาเยี่ยมมายามแล้วก็ให้คำแนะนำหลินเนาะแล้วก็แบบเว้าหลายๆอย่างเกี่ยวกับหลินเนาะแต่หลินก็แบบว่า ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นแล้วก็เขินแรงแล้วก็แบบ <laughs> บ่ได้บ่ได้คุยหยังกับเพิ่นแบบหลายเนาะ อาจจะมีแบบว่าโอกาสหน้าได้พบได้พ้อกันก็อาจจะได้คุยกันหลายกว่านี้ แต่ว่าอันนี้คือแบบเป็นครั้งแรกที่แบบมีคน จากฝั่งไทยเนาะเป็น FC ฝั่งไทย แบบเป็นมาทางมาทางสาวไล แล้วก็แบบสาวบุญเปียงอย่างนี้เนาะ มาผ่านช่องอ่า YouTube ให้เพิ่นพามาเนาะเพราะว่าเพิ่นทักมาหาตัวลินเองแล้วเพิ่นบอกว่าสิมา แต่โดนๆแล้วล่ะแต่เพิ่นบ่ได้มาเนาะ แล้วแบบลินก็บ่ได้ค่อยตอบแชตพร้อมเด้ช่วงนี้ ที่หายไปก็คือแบบมีหลายๆเรื่องให้คิดเลยหนีเข้าป่า <laughs> ไปฮีลใจเจ้าของเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็สิกลับมาอ่าเฮ็ดช่อง YouTube ตามเคยสิกลับมาอัปคลิป แต่ก็อาจจะ อ่าบามือลง อาจจะบ่ได้ลงคู่มื้อเนาะ อืม ที่หายไปช่วงนี้ก็มีเอ่อหลายๆเรื่องให้คิดเลย เดี๋ยวมื้อหน้ากะว่าเจ้าของพร้อมที่จะเล่าสิมาเล่าให้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะเออ แล้วก็มีเอ่อเฮาก็เว้าได้ เว้าได้ว่าอารมณ์เจ้าของตอนนี้คือแบบว่าบ่ enjoy กับหยังอะนะ เฮาก็ <laughs> หน้าตาบ่ค่อยสดใสปานใด <laughs> อืม แล้วก็บ่ต้องสงสัยว่าลินนั่งอยู่ไสเนาะตอนนี้ลินนั่งอยู่ห้างโต่ง นี่เนาะมันทางพุ่นก็สิเป็นตาฝั่งแล้วก็เฮ็ดอ่าไม้วีบลงมาพี่ก็สิเป็นเอ่อแผ่นยืนหรือว่าแผ่นนั่งแล้วก็ ตรงเนี้ย ไม้ตรงนี้คือจะเป็นเอาตะนาง แบบที่ไว้ดักปลาน่ะหย่อนลงไปแล้วก็แบบ วึบพึ่งไว้ซี่แล้วก็น้ำก็สิไหลมาจากตรงนี้ น้ำไหลมา ทางนี้ตรงเนาะทางนี้น้ำไหลมา แล้วก็วูบเข้าไปตรงๆพอดีแล้วก็ย่อขึ้นมากะทั้งมันจะมีทั้งขี้เหงื่อปลาแล้วก็เศษขยะอีหยังแหละ อืมแล้วเฮาก็ <laughs> แล้วทีนี้เฮาก็สิแบบเอาขึ้นไปอ่าอยู่เทิงพูนนะเลือกเอาปลาเนาะมันจะเป็นช่วงหน้าฝนพู้นล่ะ อืมถ้าทุกคนแบบว่าติดตามไปเรื่อยๆลินก็อาจจะได้มีโอกาสถ่ายให้เบิ่งเนาะช่วงหน้าฝน ว่าเอ่อวิธีการเอาลง หรือว่าเอาเอาใส่ไว้ดักปลาเนี่ยมันเป็นประมาณใดเนาะ โอเค ก็อย่างที่ลินบอกไปเนาะมื้อนี้ก็มีอ่าทางอ้ายเพิ่นมาเยี่ยมมายามเฮาเฮาก็ดีใจหลายหลายแล เฮาก็แบบบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหั้นนะอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ ทักมาบอกว่าเอ้ยมื้ออื่นสิไปหาเด้อจั่งซี้เนาะ ก็ค่อนข้างว่าจะเซอร์ไพรส์อยู่เนาะ <laughs> อ่า ก็โอเคเนาะเพิ่นก็ อุ้ย เว้าแบบเป็นกันเองเลยเนาะ เว้าแบบอ่าคือคนที่แบบว่า ไปมาหาสู่กันเรื่อยเนาะแต่ลินก็ยังเกรงๆอยู่เนาะยังเว้ายังเว้ากับเพิ่นแบบว่า บ่ค่อยแบบลื่นไหลคือปกติเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าอารมณ์ลินช่วงนี้มันก็ยังแบบ อ่ายังบ่ค่อยร่าเริงปานใดก็เลยแบบเว้ากับทางเพิ่นติดๆขัดๆจักหน่อย บ่ได้ค่อยเว้ากับอ้ายเพิ่นส่วนหลายเพิ่นก็สิคุยกับอ่าทางสาวไลทาง YouTube แล้วก็ทางครอบครัวของลินหลายกว่าเนาะตัวลินเองก็จะบ่ค่อยได้ปากได้เว้ากับเพิ่น เพราะว่าลินก็อารมณ์ก็ ยัง บ่ค่อยร่าเริงปานใด <laughs> เออ โอ้ ก็สิมีแต่เสียงอ่างัวเสียงควายเสียงคอกๆแคกๆรบกวนจักหน่อยเนาะตอนแรกก็ว่าสินั่งถ่ายอยู่พู้นแหละแต่ว่า มันเสียงดังเราก็เลยต้องลงมาถ่ายในโกนห้วย ย้ำว่าโกนห้วยเลยเนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศ อึบ นี่เนาะ อันนี้คือจะเป็นอ่าห้างตรงถึงห้วยนี้เลย นี่เนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นห้วยเนาะ ปกติก็จะมีน้ำอะไรน้ำนี่นะแต่ว่ามันบกไปแล้วเนาะ แล้วเขาก็นั่งนั่งแบบสูงมาก สูงจนจะเทียบตะฟังห้วยนั่นแล้ว นี่เนาะ เขาจะนั่งค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนึงเนาะ อ่า หน้ากะสีส้มๆจักหน่อย <laughs> บ่จักหน่อยแล้วน่ะหลายเติบเลยเนาะ อืม สำหรับอ่าบางคนที่สงสัยว่าเอ๊ะลินเป็นหยังช่วงนี้หายไป ช่วงนี้แชทก็บ่ตอบเอ่อคอมเมนต์ก็บ่ตอบบ่อ่าน แล้วบ่กดจงกดใจหยังเลยเนาะคลิปก็บ่ลงก็คือ ช่วงนี้ลินแบบว่าค่อนข้างที่จะมีหลายๆเรื่องให้คิดเลยเนาะอืม แบบเรามีเรื่องเครียดนะเนาะเราคิดหนักเลย นั่นแหละ แบบลินก็เลยค่อนข้างที่จะเก็บตัวแล้วก็บ่ค่อยขนาดอยู่กับครอบครัวเองก็ยังบ่ค่อยอยู่เนาะ จะเก็บตัวอยู่ผู้เดียว แล้วก็แบบ อาการลินมันแบบยิ่ง รู้สึกแย่นะยิ่งเราอยู่ผู้เดียวแฮ่งรู้สึกแย่เนาะลินก็เลยเข้าป่า <laughs> เข้าป่าเข้าดงไปหานั่นหานี่อยู่ในป่าในดงพู้นแหละเนาะเพราะว่าเวลาลินรู้สึกแย่อีหลีแฮ่งอยู่ผู้เดียวมันแฮ่งแย่ลงก็เลยต้องเข้าป่ายิ่งเข้าป่าหลายมื้อหรือว่าเข้าไปจักมื้อหนึ่งเนี่ยมันก็อาการก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นเนาะ บ่รู้ว่าเป็นหยังเดะแต่ว่าแบบยิ่งเราอยู่กับพวกป่าพวกธรรมชาติจั่งซี้อะเราจะรู้สึกว่ามันโอเคมันสงบ มันฮีลใจได้ดีอืม ซึ่งบ่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะเข้าป่าไปเฮ็ดหยัง เข้าป่าไปทำใจบ่ก็คล้ายๆว่าทำใจแหน่จักหน่อยเนาะ แต่มันก็มีเรื่องให้คิดอยู่ แต่ก็ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว ก็จะยิ้มหน่อย หน่อยหนึ่งเนาะยังบ่ทันยิ้มหลายแบบคือแต่ก่อน เพราะว่าเรามีเรื่องให้ค่อนข้างที่จะคิด อืม โอ้ย มาดมได้ยาดมมาเลยเนาะวันนี้เนาะ เออและก็ฝากถึง FC ทุกท่านเนาะที่อยากอ่าทักทายเข้ามาโอ้ลมกับหลินเนาะแบบ แบบได้คุยให้หลายที่สุดน่ะเนาะ อืมสักมื้อหนึ่งหลินอาจจะแบบว่าไลฟ์สดตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนฮอดอ่าสี่ทุ่มเนาะ หนึ่งทุ่มจนฮอดสี่ทุ่ม บางมื้อเดะแต่ บางเทื่อก็จะอาจจะแบบไลฟ์สดจักประมาณสองทุ่มจนฮอดสามทุ่ม อืม หรือสามทุ่มครึ่งอย่างงี้ เพราะว่าหลินก็อยากเว้าแบบ อยากเว้าทักทายกับอ่าทุกคนให้ได้หลายที่สุดหั้นนะ แบบว่า เอ๊ะ มื้อนี้กินข้าวแลงกับหยัง มื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่จั่งซี้แหม เราก็จะได้อ่าไลฟ์สดเนาะ ทางอ่า YouTube แต่เราก็สิแจ้งไว้ล่วงหน้าจักประมาณสามมื้อ เราจะแจ้งไว้ล่วงหน้าว่า เออ เราจะไลฟ์สดมื้อใดมื้อใดแล้วเราจะอ่าเอาลงไว้ใน YouTube หรือว่าไว้ในเฟซเนาะ แล้วจะให้ทุกคนได้อ่าเข้ามามีส่วนร่วมในการที่เราไลฟ์สด เข้ามาโอ้ลมทักทายเว้าคุยอิหยังกันตามภาษาแบบว่าผู้ติดตามแล้วก็แบบลินก็อยากอยากอยากรู้ว่าสารทุกข์สุขดิบของแต่ละคนหั้นนะ ลินก็จะได้แบบว่าเปิดคอมเมนต์มาอ่านแล้วก็ตอบไปทีละคอมเมนต์จั่งซี้เนาะ มันก็เหมือนกันกับอ่าผูกความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ ทำความรู้จักระหว่างลินและก็ทุกคนให้หลายขึ้นเนาะ เราอาจจะได้พบกันเร็วๆนี้เนาะ แต่ก็ต้องเบิ่งก่อนเวลาลินว่างมันบ่ค่อยหลายช่วงนี้เนาะ กะมื้อใดกะว่าเจ้าของว่างก็อาจจะได้อ่าโพสต์หรือว่าเฮ็ดคลิปแบบมื้อใดสิไลฟ์สดวันที่เท่าใดเวลาประมาณใด แจ้งล่วงหน้าไว้สักประมาณ สองสาม มื้อเนาะ แล้วเราก็สิแจ้งไว้อ่าสมมุติว่าสิสามมื้อข้างหน้านี้เราจะไลฟ์สดเราก็สิแจ้งมื้อนี้มื้ออื่นแล้วก็มื้อถัดไปจนฮอดมื้อที่เราจะไลฟ์สดเนาะเราจะแจ้งลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆอืมบางเทื่อแบบมันมีอ่าการคลาดเคลื่อนคือช่วงที่ผ่านมาเนาะ โอ้ ช่วงนี้ก็สิกลับมาอ่าเฮ็ดคลิปลงให้บ่อยที่สุดเนาะ อาจจะบ่ได้ลงทุกมื้อแต่ก็จะพยายามบ่ให้เกินอาทิตย์หนึ่งเนาะ <laughs> อาจจะอาทิตย์หนึ่งลงประมาณ สามสี่ คลิป หรืออาจจะลงคู่มื้อเนาะ แต่ก็ต้องติดตามเบิ่งกันไปว่าลินจะลงได้ฮอดประมาณใด และตอนนี้ก็คือลินกะนั่งกะเสียวๆสันหลังจักหน่อย <laughs> อ่าเฮาก็สิมีนัดกับสาวแม็กกี้ต่อไปเนาะ อืม กะช่วงนี้เฮาก็สิเข้ามาสู่ขบวนการงานหนักต่อไป <laughs> บ่แม่นหยังดอก เฮาก็สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังของเฮานำครอบครัวนี่แหละ แล้วก็สิแบ่งเวลามาเฮ็ดคลิปพร้อม แล้วก็สิแบ่งเวลาไว้ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี แล้วก็ไว้ตอบอ่าทางแชทพร้อมเนาะ แต่ว่าทางแชทนี่อาจจะบ่ค่อยได้ตอบเบิดซุคนเนาะ ก็เลยต้องแจ้งไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าแชทมันหลายอีหลี เราจะตอบบ่เบิดซุคนเนาะ แต่คอมเมนต์ก็จะพยายามตอบให้ได้หลายที่สุดเลย อืม ตาก็สิลอยๆห้อยๆจักหน่อย <laughs> เอ้ยเนาะ ผู้หายเท่าใดแฮ่งตื้มนี่บ่เพิ่นว่าขี้ลายแฮ่งตื้มขี้ลายเพิ่นว่า เหตุผลที่แบบว่าเราบ่ค่อยได้อ่าลงคลิปเนาะ คล้ายๆว่าผิดหวังหน่อยนึง <laughs> มีเรื่องให้เราผิดหวังหน่อยนึงเนาะแต่เราก็สิเข้มแข็งแล้วก็สู้ต่อไป โอเคเฮาโอ้ยปลา <laughs> ปลาหลายเด้อทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้าต้องได้ใส่มองแล้วล่ะมื้อหน้านี่ใส่มองหรือหว่านแหดีว่าเรื่องหว่านแหเนาะเคยหว่านอ่าตอนอายุประมาณสิบหกแหละจับแหมาแล้วก็หว่านฟึบลงไปน้ำแหเลยทุกคน <laughs> คือลีดาเป็นคนตัวน้อยเนาะแบบว่าเอ่อน้ำหนักอะมันเบาอะแล้วลูกแหมันแบบมันหลายมันหนักเฮาเวลาเฮาหว่านไปมันก็ต้องมีแรงดึงไปแม่นบ่ล่ะลินคือลงไปน้ำแหเลย เรียบร้อยกองแอแล่น้ำแห <laughs> นั่นคือเหตุผลที่แบบว่าบ่สามารถหว่านแหได้เนาะเพราะว่าลินน้ำหนักน้อยเนาะหว่านแหคือไปนำกันกับแหเลย สามารถใส่ได้แต่มองเนาะอืมเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาก็สิพาทุกคนหาปลามาย่างกินแล้วล่ะเพราะรู้สึกว่ากับข้าวเริ่มขาดตู้เนาะเออลินเนี่ยเป็นคนแบบว่าบ่ค่อยกินปลาอยู่แล้ว แต่ก็พยายามกินโอ้ยเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะ <laughs> โอเคเฮาก็ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งห้ามลืมเด็ดขาด <laughs> อย่ามาห้ามลืมเด็ดขาดเนาะโอเคเฮาก็สิขอตัวโอเคเฮาก็สิขอว่าจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะสำหรับอ่าคนที่ติดตามใหม่ๆก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด้อมอาลินเนาะ <laughs> เข้ามาพูดคุยทักทายและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินได้ มีคำใดเอ่อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนที่แบบว่าลินเว้าผิด หรือว่าเฮ็ดบ่หันผิดบ่นี้ผิดก็ให้ทักเข้ามาส่วนตัวหรือว่าเอ่อเม่นคอมเมนต์อะบอกว่าเอ๊ะตรงนี้มันมีส่วนผิดเด้อน้องลิน มันเอ่อต้องเฮ็ดแนวนี้แนวนี้ก็อยากให้ทุกคนเอ่อซอยซอยเบิ่งแล้วก็ซอยพิจารณาเนาะแล้วก็ให้คำแนะนำลินแหน่เด้อเพราะว่าลินก็เป็นมือใหม่แล้วก็บ่ค่อยเข้าสังคมอาจจะบ่ฮู้เท่าบ่ถึงการเนาะอืมเดี๋ยวเฮาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเฮาก็สิขอตัวลาก่อนเนาะแล้วกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย